ก็วันนี้นะคะอยากมาพูดถึง Empty Haul ที่แบบเราดองไว้คือมันเยอะมากนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้แล้วแหละต้องทำคลิปแล้วซึ่งส่วนมากในคลิปนี้จะเป็นสกินแคร์เป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่ง Empty Haul ก็คือ haul ที่ รีวิวสินค้าที่ใช้จนหมดนะคะ ซึ่งซายก็เคยทำก่อนหน้านี้ไปประมาณ 2-3 คลิปแล้ว ก็ถ้าใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ ก็เพราะว่าของเยอะมากนะ ก็คือเดี๋ยวขอเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ก็คือโทนเนอร์พี่จูน คือซายต้องบอกก่อนว่าเป็นโทนเนอร์ที่แบบดังมากนะ แล้วซายก็ใช้หมดไปขวดหนึ่งแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเคยใช้ขวดเล็กก่อนแล้วก็ซื้อขวดใหญ่มานะคะ คือซายรู้สึกว่ามัน ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นได้ดี แล้วมันแบบมีแบบสารสกัดที่ช่วยเรื่องของการปลอบประโลมผิวแบบลดอาการระคายเคืองนะคะทำให้แบบหยิบมาใช้บ่อย คือตอนที่ใช้ขวดเนี้ยก็คือใช้ต่อเนื่องมากแล้วก็แบบหมด แบบอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าใช้แบบบ่อยมาก ก็ถือเป็นว่าเป็นอีกตัวหนึ่งก็ดีสมตามคำร่ำลือนะคะ ก็แบบค่อนข้างแนะนำตัวนี้ของ Good Molecule นะคะ เขาเป็นแบรนด์จาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ฝั่งยุโรปหรือเปล่า เดี๋ยวนะใจว่ามันเป็น ของอเมริกานะคะ คือมันเป็นแบรนด์ที่ทำออกมาคล้ายๆของ The Ordinary นะคะ คือเป็นแบรนด์ที่แบบเน้นสกินแคร์ที่มีสารสกัดแบบ เด่นๆตัวหนึ่งสองตัวอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่า made in Korea ด้วยนะ เพิ่งเห็น Good Molecule ตัวนี้ก็คือตัว BHA Clarifying Gel Cream นะคะ คือเป็นเจลครีมที่มี BHA ซึ่งทรายก็ใช้ในเรื่องของแบบ พวกรักษาสิวนะคะ ช่วงที่แบบสิวอุดตันขึ้นก็จะใช้ตัวนี้นะคะ คือทรายจะไม่ได้ใช้เป็น moisturizer ที่แบบลงทั้งหน้านะคะ แต่ว่าทรายจะใช้เฉพาะจุดที่มีแบบสิวขึ้นบ่อยๆ อย่างเช่นแบบคาง หรือว่าแบบช่วงแก้มอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็น รู้สึกว่ามันก็ช่วยเรื่องสิวได้โอเคนะคะ รู้สึกว่ามันช่วยแบบดันสิวแล้วก็เหมือนแบบพวกสิวเวลาสิวขึ้นมันก็จะช่วยเหมือนแบบผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ช่วยแบบ ดันให้หัวสิวมันหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มันไม่ได้แห้งมากนะคะทำให้เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวนี้โอเคนะคะ แล้วราคาเขาก็อยู่น่าจะประมาณ300-4 300กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แพงมากด้วย ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อที่เข้าไทยแล้วนะคะสำหรับ P-Calm ตัวนี้เป็นตัว Under Pore Foam Cleanser นะคะ คือ P-Calm เนี่ยคือตัวที่ดังที่สุดของเขาจะเป็นตัวโทนเนอร์ซึ่งดังที่เกาหลีมากจนเขาแบบต้องออกแบบไซส์ที่เป็นขวดจัมโบ้มานะคะ เพราะว่าคนซื้อเยอะมาก คือมันดังเหมือนในเว็บแบบที่ขายเครื่องสำอางอย่างแบบ Naver หรืออะไรสักอย่างอะ เราก็คือเข้าไทยมา คือตัวนี้ก็ค่อนข้างนิยมในหมู่บล็อกเกอร์นะคะ ตัวโทนเนอร์นะ แต่ตัว foam cleanser ไซก็ถือว่าก็โอเคนะคะล้างแล้วแบบหน้าไม่แห้งตึงแล้วก็สะอาดดี แต่ไซจะใช้เป็นตัว Second Clean นะคะ ก็คือ ล้างด้วย Makeup Remover แบบที่เป็น oil หรือ balm ก่อนแล้วก็ค่อยตามด้วยตัวนั้นนะคะค่ะใช้ไม่หมดเพราะว่าเหมือนแบบวางทิ้งไว้แบบตรงที่ที่ไม่ค่อยมองเห็น แล้วก็ จะหมดอายุไปตัวนี้เป็น Milky Lotion ของ Chiffure นะคะหลักๆก็คือมันเป็นโลชั่นแบบเนื้อน้ำนมที่แบบช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวอะมันจะคล้ายๆของพวกอิลมาที่เป็นพวก emulsion นะคะ แต่ญี่ปุ่นเขาจะมีแบบโลชั่นอะไรเงี้ยอยู่ใน step สกินแคร์ของเขาเนาะซึ่งข้อดีของ Chiffure ก็คือแบบไม่แพงนะคะ ราคาหลักร้อยแบบไม่เกิน500อะ แล้วก็ เท่าที่จำได้เหมือนไม่มีน้ำหอมอะเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างอ่อนโยนนะคะ ก็บางทีก็ใช้ตัวนี้แบบแทนมอยเจอไรเซอร์ตอนกลางวันเลย อีกตัวหนึ่งที่อยากพูดถึงนะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือ Hair Mask ของ Botanist ซึ่งตัวนี้คือพูดถึงใน IG Story บ่อยมาก เพราะว่าเป็น Hair Mask ที่แบบชอบกลิ่นมากนะคะ คือน่าจะใช้หมดไป 2 หลอดแล้ว แล้วแบบคือ Botanist มันเป็นยี่ห้อที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่แต่เขาเป็นยี่ห้อจากญี่ปุ่นนะคะ เราทรายซื้อมาแบบมาลองตอนที่มันเซลล์อะก็ซื้อมาหลายอย่างนะ แต่ตัวที่ชอบที่สุดก็คือ Hair Mask นะคะ ตัวนี้เคยพูดถึงในคลิปอื่นไปแล้วนะคะ ก็คือ BHA Acne Clear ของ Q p นะคะ ตัวนี้คือถูกและดีก็คือเขาช่วยผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ช่วยในเรื่องของสิวอุดตันนะคะ ลดการอุดตันของผิวต่างๆ แล้วเป็น BHA ที่แบบไม่ได้แห้งเกินไป เพราะเขาใส่พวกแบบสารบำรุงที่ช่วยผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ Botanist นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากก็คือ Body Soap นะ คือทรายมีลองมา2กลิ่นนะคะจำไม่ได้ว่ากลิ่นที่ชอบที่สุดคือกลิ่นนี้หรือเปล่า Cassis คือไม่เคยจำชื่อนะคะ ก็คือเลยจำไม่ได้คือตัวนี้กลิ่น Cassis and Leaf Green นะคะ คือเขาจะมีกลิ่นที่แบบให้clean clean สะอาดเป็นกลิ่นแบบสารสกัดจากธรรมชาติอะแล้วก็แต่เขาไม่ได้กลิ่นแบบติดทนนานมากนะคะแต่ว่าเวลาอาบจะรู้สึกว่ามันช่วยให้แบบผ่อนคลายนะคะ ก็เลยค่อนข้างชอบตัวนี้ เป็นมาร์กน้ำผึ้งของCOSRX ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าขายหรือเปล่า คือตัวทรายอะ ซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้นะคะ คือมันเป็น overnight mask ซึ่งทรายเป็นคนไม่ค่อยใช้ overnight mask คือเป็นคนที่แบบชอบลงสกินแคร์เสร็จแล้วนอนเลย แต่ว่า overnight mask บางทีมันจะไม่ซึมทันที มันก็เลยต้องรอก่อน แล้วตอนเนี้ยตัวเนี้ยคือจำได้ว่าตอนซื้ออะแบบไม่ได้ใส่ปริมาณไว้นะคะทำให้เราเข้าใจว่ามันเป็นหลอดใหญ่ แต่พอมาถึงมันเป็นหลอดเล็ก คืออันนี้ก็คือไซส์ 60 ml นะคะ แต่ว่าในเว็บอะมันดูมันเป็นแบบ มันใส่ว่าเขียนว่าเป็นไซส์จัมโบ้หรืออะไรอย่างเงี้ย ไซส์ใหญ่อะ big size ก็เลยแบบ 60 ml แล้วจะแบบเขียนว่าเป็นไซส์ใหญ่ทำไมก็เขียนว่าเป็นไซส์ปกติธรรมดาสิอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าแบบ เฉยๆนะคะ คือแบบด้วยความที่ใส่แบบไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ก็เลยแบบ แค่รู้สึกว่าไม่สามารถให้ รีวิวแบบเต็มๆได้เท่าไหร่แต่แค่รู้สึกว่า มันก็โอเค มันก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกเด่นกว่าสำหรับเรามากกว่านั้นนะคะ ก็เลยแบบ ก็เป็น number 7 นะคะ ตัวนี้คือเป็นลายที่ ทรายซื้อครีมมาใช้พร้อมกันด้วยนะคะ Hydra Luminous Water Concentrate Serum ซึ่งลายเนี่ยเขาจะมีแยกเป็นสำหรับผิวมันแล้วก็ผิวแห้งนะคะ ซึ่งสีฟ้าจะเป็นสำหรับผิวมัน แล้วก็ถ้าเอ้ยผิวสีฟ้าน่าจะเป็นผิวปกติผิว แห้งอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสีที่ออกเขียวหน่อยน่าจะเป็นสำหรับผิวมันนะคะ ซึ่งทรายคิดว่าแตกต่างกันตรงที่แบบถ้า คนผิวแห้งไปใช้สูตรของผิวมันมันอาจจะแบบให้ผลตรงกันข้ามนะคะเพราะว่าของผิวมันเขาอาจจะใส่อะไรที่มันช่วยแบบลดความมันหรืออะไรเงี้ยนะคะ คือเหมือนเพื่อนที่หน้าแห้งไปใช้ของสูตรอีกสูตรหนึ่งมาแล้วบอกไม่ดีนะคะ แต่ว่าทรายใช้ตัวนี้ทรายก็รู้สึกโอเคนะคะทรายก็ใช้แบบหมดอย่างรวดเร็วเพราะมันรู้สึกให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะนี้เป็นโทนเนอร์นะคะ คือเขาบอกเป็น ceramide lotion หรือทรายใช้เป็นเหมือนโทนเนอร์นะคะ ตัวนี้คือ MKB Ceramide Lotion คือทรายก็แบบล้างหน้าเสร็จก็ใช้ตัวนี้เช็ดหน้านะคะเราก็คือเขาแบบถูกอะถูกมาก MKB น่าจะแบบ100-200กว่าบาท ก็เลยรู้สึกว่าเป็นยี่ห้อที่แนะนำนะคะ คือเขาน่าจะเป็นยี่ห้อของมัตสึคิโยเองเลย คือร้าน drugstore จากญี่ปุ่นนะ ก็เลยทำให้มันแบบราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็คือรู้สึกว่าเวลาเช็ดหลังล้างหน้านะคะหน้าก็จะสะอาดแล้วก็แบบช่วยเหมือนปรับสมดุลผิวอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งจาก Good Molecule นะคะ วันนี้ก็คือ Pure Cold Paste Rose Hip Seed Oil นะคะ ก็คือมันก็เป็น oil นั่นแหละ เราเอาไว้ลงแบบตัวสุดท้ายก่อนนอนนะคะ ก็รู้สึกว่ามันก็ชุ่มชื้นดี แต่ว่าในแง่เรื่องอื่นอาจจะยังไม่เห็นผลมาก เพราะว่าเนี่ยคือขวดเล็กมากนะคะ อันนี้13 ml ก็เลยแบบมันจะใช้ได้แบบไม่กี่ครั้งอะก็เลยแบบก็ยังลองไปเรื่อยๆอยู่นะคะ แต่ว่าหลักๆทรายก็เอาไว้แบบเหมือนกักเก็บความชุ่มชื้นบนใบหน้าเนาะเวลาใช้ oil ตอนกลางคืน นี่คือของ Fish Cosmetics นะคะ ก็คือเป็นที่เขาออกไลน์สกินแคร์มา แบบก็จะบอกว่าโอเคเลยนะตัวนี้ Hydro Active Water Cream ทรายรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเจลครีมที่มันไม่หนักผิวเกินไปนะคะ แล้วเราที่ผิวมันก็เลยใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบใช้แบบหมดหมดจริง ๆ นะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันแบบไม่มีน้ำหอมไม่มีอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบไม่ระคายเคืองผิว แล้วก็แบบรู้สึกแบบอ่อนโยนต่อผิวนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีเหมือนเคยเขียนรีวิวไว้แล้ว โทนเนอร์ที่ชอบมากยี่ห้อก็คือของอันนี้นะคะ ของ H&T ก็คือตัวนี้จะเป็นรุ่น Sensitive Balance คือทรายไม่ได้ชอบรุ่นนี้ที่สุดแต่รุ่นนี้ก็โอเคนะคะ คือมันให้ feel แบบตัว Thermal Toner มันจะเป็นแบบ feel แบบทำความสะอาดผิวแล้วก็แบบชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ตัวนี้คือวิตามิน E Calming Ampoule นะคะจาก Common Lab คือเป็นยี่ห้อของเกาหลีนะคะ มันไม่ได้เข้าไทยนะคะ แต่ว่าคือตัวนี้รู้สึกว่ามันก็ช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวลดอาการระคายเคืองได้นิดหน่อย คือเขาเหมือนใส่แบบ คือเขาเขียนว่าวิตามิน E ก็จริงแต่ใส่รู้สึกว่าเขาใส่แบบ สารสกัดก็คือ tea tree oil ซึ่งมันก็ช่วยแบบพวกเรื่องสิวอะไรอย่างงี้เนาะ แต่มันก็อาจจะไม่ได้อ่อนโยนมาก เพราะว่า tea tree oil มันก็มาทำมาจาก essential oil น้ำมันหอมระเหยอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ อาจจะแบบไม่เหมาะกับผิวบางประเภทนะคะ ครีมของ Huxley ที่เราชอบมากตัวหนึ่งนะคะ คือ Secret of Sahara Cream Glow Awakening คือเขาจะเป็นครีมที่เป็นเนื้อครีมอะทรายก็เลยจะใช้แค่ตอนกลางคืนนะคะ แต่ที่ชอบมากคือชอบกลิ่นของลายนี้มาก คือทรายซื้อโทนเนอร์มาใช้ด้วยนะคะ แล้วก็เซรั่ม คือกลิ่นเขาแบบเป็นกลิ่น clean ออกแบบ green green เขียวๆ แบบบอกไม่ถูกแต่กลิ่นมันจะให้ความรู้สึกแบบสะอาดแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ คือแบบก็เลยชอบกลิ่นมาก คือแบบปกติคือจะเป็นคนที่ไม่ชอบครีมมีกลิ่นนะคะ แต่ว่าจะมีกลิ่นบางประเภทที่ทรายรู้สึกว่าตัวเองใช้แล้วโอเค ก็คือกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือดรจีนะคะก็คือเขาจะให้ความรู้สึกที่คล้ายๆตัวดรจาซีซ่าครีมนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อครีมที่จะอยู่แบบถ้าเทียบกันแล้วคือมันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางของดรจาที่เป็นรุ่นครีมกับเจลอะค่ะพอตัวนี้เป็นเจลครีมเนื้อมันก็เลยจะแบบไม่ได้หนักเท่าครีม แล้วก็แบบไม่ได้เบาเท่าเนื้อ เจลแต่ออกไปทางเนื้อเจลนะพอทาลงผิวมันก็จะมีความแบบซึมลงผิวได้ไวทำให้ทรายค่อนข้างชอบตัวนี้มากกว่าของดรจาที่เป็นรุ่นเจลนะคะบอกไม่ถูกเหมือนกันคือตัวนี้ก็ช่วยแบบลดอาการระคายเคืองแบบปลอบประโลมผิวรอยแดงต่างๆอะไรเงี้ยช่วงเป็นสิวก็เลยใช้บ่อยส่วนวิตามินซีตัวนี้นะคะก็คือเป็นอีกตัวที่ดังมากสำหรับของแคร์คือทรายก็รู้สึกว่าโอเคแต่ทรายไม่ชอบ packaging นะคะเพราะรู้สึกว่ามันทำให้แบบผลิตภัณฑ์ออกซิไดซ์ง่ายมากเพราะมันเป็นวิตามินซีใช่ไหมแล้วเขาใส่ในขวดใสแล้วเป็น dropper คือมันง่ายต่อการโดนอากาศง่ายต่อการโดนสิ่งเร้าภายนอกมันเลยแบบ คือลองมา2ขวดแล้วนะคะทุกขวดเปลี่ยนสีเร็วมากนะคะถึงจะเก็บไว้ในที่มืดด้วยอะแบบที่มืดซีลพลาสติกอยู่ก็เลยแบบคือถามว่ามันก็โอเคไหมก็โอเคแบบก็ช่วยเรื่องจุดด่างดำได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน ออกซิไดซ์เร็วเกินนะคะก็เลยแบบทำให้ใช้งานยากส่วนตัวนี้เป็นวิตามินซีของซีโซนนะคะคือตัวเนี้ยเสียดายตรงที่คือทรายเก็บไว้นานเกินแล้วพอตอนเอาออกมาใช้มันออกซิไดซ์ไปแล้วแต่ว่าเห็นรีวิวว่าแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นอีกตัวนึงที่ว่าจะลองใช้อีกรอบนะคะขอโทษที่แบบบอกรีวิวดีไม่ได้เพราะว่าคือมันบางทีทรายก็แบบสั่งมาจากเมืองนอกแล้วบางทีก็แบบเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่อยใช้เพราะแบบ ทรายก็จะใช้ตามลำดับที่สั่งมาแต่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันแบบ เก็บไว้แล้วมันจะ sensitive ไหมคือบางตัวเก็บไว้มันก็ไม่เป็นอะไร รวมถึงวิตามินซีด้วยค่ะวิตามินซีบางตัวก็เก็บไว้ได้นานบางตัวก็เก็บไว้ไม่ได้นานอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ ตัวนี้ก็เลยเดี๋ยวไว้ลองอีกทีอันนี้ก็อยู่ในลายเดียวกับครีมเมื่อกี้นะคะของ Hugly ตัวนี้ก็เป็นSecret of Sahara Essence Barrier Water ก็คือชอบกินนะคะในเรื่องของแง่ผลิตภัณฑ์รู้สึกว่ามันในเรื่องของความกระจ่างใสมันจะได้ความกระจ่างใสโดยรวมมากกว่าในเรื่องของแบบจุดด่างดำอะไรเงี้ยแต่ที่แน่ก็คือชอบกลิ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นโรลออลเฉยๆคือทรายไม่ค่อยได้ใช้โรลออลประเภทนี้แล้วนะคะที่เป็นแบบหัวลูกกลิ้งแต่ก็แบบก็มีกลับมาใช้บ้างแต่ก็จะเริ่มใช้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ Madagascar Centella Ampoule จากสกินชอนซานะคะคือไม่รู้ว่าคนไทยเรียกว่าอะไรอะคือคนไทยเรียกสกิน1004หรือเปล่าแต่คือทรายจะอ่านเป็นสกินชอนซานะคะก็คืออ่านตามภาษาเกาหลี แต่ว่าตัวนี้ก็คือเด่นตรงที่มันราคาไม่แพงมากแล้วก็ได้100 ml 100 ml นี่คือใช้ได้ประมาณ3เดือนเลยนะแล้วก็ มันเป็น Centella มันก็ช่วยในเรื่องของการอักเสบปลอบประโลมผิวประมาณนั้นนะคะทรายก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีใน routine ก็แบบไม่ได้เสียหายยิ่งเฉพาะคนที่แบบถ้าผิวแบบระคายเคืองง่ายอะไรอย่างเงี้ยอย่างทรายคือเป็นผิวที่เป็นสิวเนาะทำให้มันแบบจะอักเสบบ่อยนี่นะคะจะเห็นเลยว่าใช้ไม่หมดเพราะว่าทนกลิ่นไม่ได้นะคะ Magic YI คือเคยลอง2อย่างจาก Arcona นะคะเขาเป็นยี่ห้อที่ขายใน Sephora ตอนนี้อาจจะเลิกขายไปแล้ว เรารู้สึกว่ากลิ่นคือแรงทั้งคู่อะคือแบบไม่รู้ว่าทำไมต้องใส่น้ำหอมให้กลิ่นแรงขนาดนั้นนะคะ ก็เลยใช้ไปได้กี่ครั้งแล้วแบบไม่ไหวก็เลยแบบ เลิกโอ้คือทรายซื้อ 30 ml มา 2 ขวดนะคะ หาอีกขวดหนึ่งไม่เจอ แต่ว่าคือมันเป็น first serum คือเหมือนแบบลงโทนเนอร์ลงอะไรเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็จะลง first serum ตัวนี้ก่อนที่จะลงเซรั่มเราก็รู้สึกว่ามันก็โอเคแต่แบบไม่รู้ว่ามันแบบ เด่นเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม เพราะว่ารู้สึกว่า ใช้กับไม่ใช้ไม่ได้แบบรู้สึกแตกต่างกันมาก แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่ามันเหมือนแบบช่วยแบบ ปรับสภาพผิวอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ ก็คือยังเหลือขวดใหญ่ขวดหนึ่งนะคะ คือทรายใช้2ขวดเล็ก 30 ml 2ขวดติดกันก็คือประมาณ 60 ml แต่ตอนนั้นเหมือนมีโปรโมชั่นก็เลยเหมือนซื้อขวดใหญ่มาด้วยมั้ง ก็เลยเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> เพราะตอนนี้ก็ยังแบบรู้สึกว่าสำหรับราคาแล้วเรารู้สึกแบบไม่ได้ รู้สึกว้าวเท่าไหร่ ไฮยาจาก The Ori นะคะ ก็เฉยๆอะ คือ ของ Ori มันจะมีไฮยาหลายรุ่นนะคะแล้วรุ่นนี้ก็คือรุ่นที่แบบคนไม่ค่อยชอบ เพราะว่าเหมือนแบบไปลงกับอย่างอื่นแล้วมันแบบ ยังไงอะแบบ เหมือนทำให้จับตัวเป็นก้อนอะไรอย่างงี้ปะแบบเป็นขุยอะก็เลยแบบ หลายคนก็เลยไม่ชอบตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือของ Fit Cosmetics นะคะ ที่มันเป็นลายเดียวกับครีมเมื่อกี้ตัวนี้ก็เป็นเซรั่มไฮยา คือก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีตัวนี้ทรายก็ชอบนะคะ ก็ใช้หมดแล้ว แล้วหัวเขาก็จะเป็น dropper อย่างนี้นะคะ ก็ใช้งานสะดวกดี ไปเร็วๆเลยกันตัวนี้ lactic acid นะคะ จะเห็นว่ายังเหลืออยู่เพราะว่ามันหมดอายุนะคะ มันก็เลยเปลี่ยนสี ก็เลยเลิกใช้ไปก่อนนะคะ คือปกติ lactic acid มันจะเป็นออกชมพูอ่อนๆนะคะ แต่ว่าทรายเก็บไว้นานเกินนะ เหมือนแบบตอนนั้นจำไม่ได้เหมือนน่าจะซื้อตุนหลายขวดนะคะ แต่ความจริงก็คือใช้หมดไปประมาณ 2-3 ขวดแล้วอะไรเงี้ย คือเราจะใช้ช่วงที่แบบมีรอยสิวนะคะ ก็จะใช้ตอนกลางคืน แต่ว่าจะใช้แบบไม่ได้บ่อยนะคะ อาจจะแบบอาทิตย์ละครั้ง 2 ครั้งมากสุดอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นแบบ กรดนะคะผลัดเซลล์ผิว อันนี้มันจะช่วยเรื่องพวกรอยสิวอะไรเงี้ย ซึ่งตัวที่ทรายใช้ก่อนหน้านี้มันจะมีทั้งความเข้มข้นระดับ 5% แล้วก็ 10% อันนี้ก็จะเป็นความเข้มข้นระดับ 10% นะคะ ถ้าใครจะเริ่มลองใช้อะแนะนำว่าให้ลองจากระดับ 5% ก่อน แต่ก็อย่าลืม test ที่แบบที่ผิวก่อนว่าแบบแพ้ไหมอยากก่อนที่จะลงทางหน้านะคะ คือตอนนี้ก็ลงแบบได้เลย แล้วก็แบบไม่ต้องล้างออกหรืออะไรนะคะ ไฮยารุ่นของวิชชี่ตัวที่จะราคาสูงหน่อย อันนี้ลองสั่งไซเล็กมาลองนะคะ ก็คือรู้สึกเฉยๆ คืออาจจะเพราะเราไม่ได้หน้าแห้งมากอะไรเงี้ย แล้วก็ ไม่รู้สึกว่ามันแบบทำอะไรเป็นพิเศษนะสำหรับราคาก็เลยรู้สึกว่ายังแบบไม่ใช่สิ่งที่เรามองหาตัวนี้นะคะของวันนี้จะเป็นตัว Two Care Vitamin C 20 Ampoule นะคะ คือมีbeauty blogger YouTuber คนหนึ่งของเกาหลีเขาบอกว่าเขาชอบตัวนี้มาก เขาซื้อตุนตลอดฉันก็เลยสั่งมา แต่ก็แบบ ตอนใช้ก็เฉยๆอะแต่ว่ามันแอบ oxidize นิดนึงนะคะ แบบ oxidize ค่อนข้างเร็ว อาจจะเก็บไว้นานเกินไปนิดนึง ก็เลยเดี๋ยวเอาไว้แบบได้ไปเกาหลีเราซื้อกลับมา จะลองอีกรอบนะคะ คือแต่บางทีแบบวิตามินซีเราอาจจะไม่ได้คาดหวังหรอกว่ามันต้องเห็นผลเรื่องรอยสิวรอยดำอะแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบ พวกเราหวังผลในเรื่องของ antioxidant หรือแบบการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนซ่อมแซมผิวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเนาะมันก็เลยแบบ ส่วนทรายก็คือไม่ได้แบบอะไรกับยึดติดกับวิตามินซีว่ามันต้องแบบลดรอยดำอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก็ใช้เพราะว่ามันก็ช่วยในด้านอื่น อย่างเช่นแบบเสริมการทำงานของกันแดดในตอนกลางวันหรืออะไรอย่างงี้ด้วย ก็เลยแบบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันมีไว้ใน routine ก็แบบไม่ได้เสียหาย ก็จะหมดกันแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือมาสคาร่าที่ให้เป็น favorite of the year คือรักมากก็คือ Stila Extreme Heal Mascara คือยาวหนาติดทนกันน้ำมากๆนะคะ แต่ราคาก็ประมาณ1,100นะคะ ก็จะราคาแรงหน่อยก็รอเซลล์เราก็จะไปตามมาเหมือนกัน คือตัวนี้กลับไปใช้อีกแน่นอนท็อปเป็นรองพื้นของ Fenty Beauty นะคะ คือตัวเนี้ยทรายรู้สึกว่า เขาดีตรงในแง่ของการ คือทรายใช้ไปจนถึงประมาณตรงนี้แล้วอะแล้วก็ ที่ใช้ไม่หมดเพราะว่ามีรองพื้นเยอะมากนะคะ เรารู้สึกว่านี้มันเก่าแล้วก็ทิ้งดีกว่า แต่ตัวนี้คือเขาให้ความเป็น matte ที่แบบไม่ได้หนาโบะแล้วก็ปกปิดได้ดี แล้วก็เกาะผิวได้ดีนะคะ ก็เลยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่รู้สึกว่า เออ ถ้าแบบ มีโอกาสได้ใช้ก็จะกลับไปใช้รุ่นนี้อีกนะคะ รู้สึกว่าช่วงหนึ่งอะหยิบมาใช้บ่อยมากๆนะคะ จนแบบ ตอนนี้ก็เหลือแบบอยู่ไม่เยอะนะคะ แล้วตอนนั้นก็คือเหมือนก็ไปหารองพื้นอื่นมาลองมาทำรีวิวด้วย ก็เลยทำให้แบบใช้ไม่หมดนะ Day and Monday Sunday นะคะ Dry and Sunday คือเขาเป็น deodorant เนื้อครีมนะคะ คือจุดเด่นของตัวนี้คือเขาไม่มีน้ำหอม แต่ว่าเขาแบบช่วยดับกลิ่นกายอะได้แบบนานฉันรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างดับกลิ่นกายได้ดีแบบนานแบบหลายชั่วโมงอะคือเขาเคลมว่าแบบ 24 hour ทรายก็ไม่เคยทิ้งไว้นานขนาดนั้นนะคะ แต่รู้สึกว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรเงี้ย ถึงไปทำกิจกรรมอะไรมาตัวนี้ก็แบบช่วยเรื่องกลิ่นได้ดีนะคะ ก็แล้วเขาก็ราคาประมาณ 200-300 คือก็ไม่ได้แพง ถ้าเทียบกับปริมาณก็อาจจะราคาแรงนิดนึง แต่เขาก็มีโปรโมชั่นเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่า มันโอเคนะคะ แต่สำหรับเรื่องของความได้ผลการใช้งานทรายรู้สึกมันโอเคไงสำหรับราคาที่จ่าย ส่วนตัวนี้คนที่เดิน drugstore ญี่ปุ่นซูรุฮะบ่อยๆอาจจะเคยเห็นนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือฮารุ คาคุบินะคะ เขาเป็นแบบ เหมือนเป็นหลักๆ คือเป็นวิตามินซีอะแต่เขามีสารที่ชื่อว่า LCST แล้วก็เอ้ย L-cysteine นะคะ แล้วก็มีวิตามินซีแคลเซียม ก็หลักๆมันช่วยเรื่องจุดด่างดำเนี่ยแหละ ก็เลยกิน เขาจะชอบขายเป็นเซ็ตไซก็เลยซื้อมากิน2ขวดนะคะ คือมันต้องกินทีละ2เม็ดนะคะ ขวดหนึ่งมี60เม็ดก็จะกินได้ประมาณเดือนหนึ่งพอดีนะคะ คือ2ขวดนี้ไซก็กินต่อเนื่องกันไซก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยเรื่องรอยดำได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่ารอยมันจางเร็วขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้หายไป completely มันก็คือมันต้องมีแบบอย่างอื่นช่วยด้วยนะคะสำหรับราคาก็จะอยู่น่าจะประมาณแบบ คู่ละพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสำหรับ อาหารเสริมไซคิดว่ามันต้องกินแบบ ยาวนานต่อเนื่องกว่านี้เนาะมันถึงเห็นผล แต่ก็แบบถือว่าเป็นตัวที่ไม่ได้แย่ แต่ก็สมมติถ้ามีโปรก็อาจจะกลับไปกินอีก แต่ว่าถ้าแบบราคาปกติก็อาจจะต้องแบบคิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแค่นี้นะคะ ใครอยากดูอะไรก็บอกกันได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย